สมุนไพรแตงโมป่าขี้กาขาวค่ะ ผลสุกสีเหลือง จะเป็นแบบนี้ ผลดิบ สีเขียว จะเป็นลายคล้ายแตงโม จนเป็นที่มาของชื่อ แตงโมป่าขี้กาขาวนั่นเอง ใบจะเป็นอย่างนี้ เถาสีเขียวนะคะ ดูเนื้อในเมล็ดมัน นี่ไงนะคะ ใครๆสนใจอยากจะได้สมุนไพรแตงโมป่าขี้กาขาวไปปลูกนะคะ อ้อมีเมล็ดจำหน่ายนะคะ ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ หกศูนย์หก เก้าเก้าห้าห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์เก้า อังสรา ศูนย์เก้า สมุนไพรแตงโมป่าขี้กาขาวรับจัดหาตามสั่งจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ